วัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดเปรียบเทียบนะครับ แปด ซิมเทพนะครับ ที่ขายอยู่ในท้องตลาดณปัจจุบันนะครับ อันนี้เนี่ยอัปเดตเดือนสิงหานะครับผมปี หกสี่ ทีนี้ทั้ง แปด ซิมเทพตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ ซิมเทพนะครับ เป็นซิมประเภทเติมเงินนะครับ แต่ว่าเป็นซิมที่ท่านเนี่ยจ่ายครั้งเดียวนะครับ ใช้งานได้ทั้งปีนะครับ ไม่ต้องเติมเงินเพิ่มเข้าไปนะครับ ยกเว้นเนี่ยท่านต้องการสมัครแพ็กเกจอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะเติมเงินเข้าไปเพื่อสมัครได้นะครับอ่ะทีนี้เนี่ยซิมเทพนะครับ ต้องบอกว่าค่ายที่เคยขายหลักๆมาก่อนเนี่ยก็คือของทางค่าย TRUE นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขามีซิมเทพอยู่ด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ ก็คือ หนึ่ง ซิมเทพธอร์นะครับ ซิมเทพ Fast เจ็ดสิบ แล้วก็ซิมเทพสี่เมกนะครับ ทีนี้ทั้ง สาม ซิมเนี่ยก็ต่างกันด้วยเรื่องของราคาด้วยนะครับ ซิมเทพธอร์เนี่ยอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคานี้เนี่ยคือราคาที่คุณเนี่ยจ่ายครั้งเดียวทั้งปีนะครับ ส่วนซิมเทพเจ็ดสิบเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ ซิมเทพสี่เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โดยนะครับ speed นะครับของซิมเทพธอร์ตัวนี้นะครับเขาจะ limit ไว้ที่ สิบ เมกะบิต per sec นะครับ แต่ว่าซิมเทพธอร์เนี่ยข้อดีของเขาก็คือจะไม่จำกัดปริมาณ Data นะครับ คือคุณใช้เน็ตเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ อันนี้แต่ส่วนซิมเทพ Fast เจ็ดสิบ นะครับ speed เนี่ยเขาให้เต็ม max ของ สี่จี เลยก็คือ สามร้อย เมกะบิต per sec นะครับ แต่ว่าจำนวน Data เนี่ยเขาจะให้อยู่ที่ เจ็ดสิบ กิกต่อเดือน ก็คือมี limit Data นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แต่เป็น Fair Rate Usage นะครับ ไม่แน่ใจว่า สองห้าหก หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ส่วนซิมเทพสี่เมกนะครับ ก็คือตามชื่อเลยคือ speed สูงสุดของเขาจะอยู่ที่ สี่ เมกนะครับ แล้วก็ Unlimited Data นะครับตรงนี้อ่ะซึ่งราคานะครับ ถ้าดูจากเทพธอที่เป็น สิบ เมกกับ สี่ เมกเนี่ยก็ราคาเนี่ยห่างกันอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านเนี่ยถ้าคิดว่า สี่ เมกเนี่ยเพียงพอกับการใช้งานแล้วก็ซื้อตัวนี้ไปก็ได้นะครับ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะทีนี้เนี่ยซิมทั้ง สาม ตัวนะครับ มีข้อดีอยู่ที่สามารถที่จะโทรฟรีในเครือข่ายได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่จะโทรนอกเครือข่ายนะครับ ก็คิดนาทีละ หนึ่ง บาทนะฮะตรงนี้อ่ะซึ่งการจะโทรได้ข้างนอกตรงนี้ได้เนี่ยทั้ง สาม ซิมตัวนี้เนี่ยท่านจะต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ทีนี้เนี่ยของในส่วนของค่าย TRUE นะครับซิมทั้ง สาม ตัวนี้นะครับเขาจะให้ฟรีในส่วนของ TRUE Wi-Fi มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับซิมนะครับซิมเทพธอร์เนี่ยถ้าเฉลี่ยออกมาเป็นรายเดือนแล้วนะครับ จะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนซิมเทพเจ็ดสิบเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด บาทนะครับซิมเทพสี่เมกเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย สิบสองจุดห้า บาทนะฮะตรงนี้อ่ะทีนี้ก็จบไปในส่วนของค่าย True นะครับมาในส่วนของค่าย DTAC บ้างค่าย DTAC เนี่ยเล่นที่ว่าปล่อยออกมาถึงสี่ซิมเลยทีเดียวนะครับก็คือประกอบไปด้วยซิมเทพธานอสนะครับซิมเทพเทอร์โบซิมเทพ ดีแทค แล้วก็ซิมเทพ Infinity นะครับซึ่งราคานะครับก็จะแตกต่างแล้วก็ลดหลั่นกันไปนะครับตั้งแต่ซิมตัวเทพของเขาก็คือซิมเทพธานอสนะครับตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าศูนย์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับรองลงมาซิมเทพเทอร์โบนะครับหนึ่งสามเจ็ดศูนย์นะครับซิมเทพ ดีแทค ก็อยู่ที่หนึ่งสามเก้าศูนย์นะครับซิมเทพ Infinity ก็อยู่ที่หนึ่งสามสองศูนย์นะครับแต่เห็นว่าราคาสามตัวหลังเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับแต่ว่าจะแตกต่างในส่วนของ speed แล้วก็จำนวน Data ที่เขาให้นะครับถ้าเป็นซิมเทพธานอสนะครับ speed สูงสุดของเขาเนี่ยจะให้อยู่ที่หนึ่งร้อยเมกะบิตนะครับเช่นเดียวกับซิมเทพเทอร์โบนะครับ speed ของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยเมกะบิต per sec เช่นเดียวกันนะฮะ แต่ว่าซิมเทพธานอสกับซิมเทพเทอร์โบตัวนี้นะครับจะ limit Data นะครับซิมเทพธานอสเนี่ยจะอยู่ที่ limit Data อยู่ที่หนึ่งร้อยกิกต่อเดือนนะครับส่วนซิมเทพเทอร์โบเนี่ยอยู่ที่หกสิบกิกต่อเดือนนะครับถ้าเกิดว่าใครดูนะครับซิมเทพเทอร์โบตรงนี้นะครับก็ เทียบเคียงกับซิม Fast เจ็ดสิบ ของทาง True ได้นะครับตรงนี้ราคาเนี่ยต่างกันอยู่ยี่สิบ บาทนะฮะแต่ว่า Max Speed เนี่ยก็ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับจำนวน Data ที่ limit เนี่ยก็แตกต่างกันอยู่ที่สิบกิกนะครับตรงนี้อ่ะแต่ว่าก็ลองดูแล้วกันว่าใครใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับหรือว่าพื้นที่ที่ท่านอยู่เนี่ยซิม ของค่ายไหนเนี่ยใช้งานได้ดีกว่านะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือว่าตัวของ DTAC นะครับก็คือสามารถที่จะโทรฟรีในเครือข่ายได้นะครับสำหรับซิมสองตัวนี้นะครับแต่ว่าข้อพิเศษของเขานะครับก็คือสามารถที่จะโทรฟรีนอกเครือข่ายได้นะครับแต่ผมจำ limit นาทีไม่ได้นะครับเข้าใจว่า limit การโทรฟรีต่อครั้งเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับถ้าผมจำไม่ผิดสำหรับซิมเทพตัวนี้นะฮะถึงแม้ราคาเนี่ยจะใกล้เคียงกับของ True นะครับแต่ว่ามีโทรนอกเครือข่ายได้ฟรีตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับส่วน Wi-Fi นะครับ DTAC Wi-Fi ตรงนี้เขาไม่มีให้นะครับเฉลี่ยต่อเดือนนะครับก็คือถ้าเกิดเป็นซิมเทพธานอสเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่ง บาทเท่านั้นนะครับซิมเทพเทอร์โบเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหนึ่งหก นะครับ มาถึงอีกสองตัวนะครับสำหรับของ DTAC นะครับซิมเทพ ดีแทค สิบ เมกนะครับตัวนี้เนี่ยจะ limit speed อยู่ที่สิบ เมกนะครับส่วนซิมเทพ Infinity เนี่ยจะ limit speed อยู่ที่สี่ เมกนะครับก็ปริมาณตรงนี้เนื่องจากเขา limit speed นะครับก็จะไม่จำกัด Data นั่นเองนะครับแล้วก็โทรในเครือข่ายก็โทรฟรีอยู่แล้วนะครับส่วนซิมเทพ ดีแทค ตัวนี้นะครับจะไม่มีการโทรฟรีในเครือข่ายนะครับต้องเติมเงินนาทีละหนึ่งบาทนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นซิมเทพ Infinity นะครับจะสามารถที่จะโทรฟรีนอกเครือข่ายได้นะครับตรงนี้อ่าเช่นเดียวกันนะครับตัว Wi-Fi ไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเฉลี่ยต่อเดือนซิมเทพ ดี ซิมเทพ ดีแทค เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด บาทนะครับส่วนซิมเทพ Infinity เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ทางค่าย AIS นะครับเขาก็มีในส่วนของซิมเทพเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นซิมเทพ AIS นะฮะ ตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ต่อปีนะครับ แต่ว่าเขาจะ limit speed อยู่ที่ สิบ เมกะบิต per sec นะครับ แล้วก็ limit Data อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิกต่อเดือนนะครับ โทรฟรีได้ในเครือข่ายนะครับ แต่ถ้าโทรนอกเครือข่ายเนี่ยจะต้องเติมเงินและจ่ายเพิ่มนาทีละ หนึ่ง บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่มี Wi-Fi นะครับ แล้วก็เฉลี่ยรายเดือนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้า บาทนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ